สวัสดีจ้า เขียวหวานชาแนลเชิญรับชมวิดีโอใหม่ๆได้แล้วจ้า
สีใหม่ทุกคน
ปึ้มได้ไหมครับ
จริง ชีวิตคนเราอย่าไปคิดเยอะ
อันนี้จะเล่าผมได้คือ
ปึ้มลาว
เบื่อกะเฮ็ดสีใหม่
ปึ้ม
อยากไปเฮ็ดสีใดกะเฮ็ดสีนั่น
ปึ้ม
แมน ปึ้มกับ
อืม
ไทยเขาเอิ้นหยัง
ส่องกระจกขึ้นแล้ว
สมุด
โอ้เบื่อหน้าเจ้าของไว้ก็ไปเฮ็ดรถ
ก็เป็นปึ้ง
อย่าไปงึด
ปึ้มปึ้ม
ปึ้ง
สีอะไรคะตอนนี้มันจะแบบออกสีแบบเขียวอ่ะ
เอิ้นปึ้ม ปึ้มร้อยหน้าปึ้มสองร้อยหน้า
ออกหม่นหม่นเขียวค่ะพี่มันจะออกเขียวเขียวหม่นหม่น
ก็ว่าปึ้งปึ้งอีหยังี้ก็ว่าไป
แบบน เห็นไหมแต่มันสวยมากจริง ชอบสวยไหม เนี่ย
เจี๊ยบันทึกคืออะไร
เกียร์บันทึก
สวยมาก
เกียร์
แล้วก็ไปตัดด้วยค่ะอันนี้อันนี้มัดขึ้นมันก็เลยงอแหละ
เกียร์กระดาษกระดาษเป็นแป้น อ๋อ
ตัดแบบตัดทั้งหน้าสั่นนิดสไลด์ทั้งหน้านิดนึง
เออ ไม่รู้เจี๊ย
สไลด์ข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังจะแบบยาว
เกียร์มัน เกียร์เป็นเกียร์หรือว่าเคียร์
เจี๊ย
เจีย
สีนี้สวยขอบคุณครับ
เจียแปลว่ากิน
นี่กับนี่กับนี่กับเจี๊ยนี่
กระดาษ
เจียคือกระดาษ
อันนี้กับเจี๊ย
โอ้
อันนี้กับเจี๊ย
หมายถึงไทยจีนผสมเอ้ยลาวจีนผสมกันสิวะคือเป็นนัง
อ๋อเจี๊ยเจี๊ย
เออ
เอ้ยกระดาษเอิ้นเจี๊ยเจี๊ยทิชชู่
เจีย เจียทิชชู่ เกียร์เกียร์เจีย
เออไทยเอิ้นดิ
บ่แสดงว่าเขาเอาอัน
เจี๊ย
จีนเขาเล่า
เขาเรียกสีอะไรมนมนมนเขียวค่ะสีหม่นเขียว
เจี๊ยมัน หมาย เจี๊ย
สีหม่นเขียว
ไทยเอิ้นกระดาษทิชชู่ใช่ไหม
สีเขียวหม่น
คำบ่อยากซ้ำให้เขาอ่านดอก
สีเขียวหม่น
เอาละน้ำลึกเลย
เห็นไหมมันจะออกเขียวเขียวหม่นหม่น
น้ำลึก
เปปเปอร์นะ
แนว liquid
นรก
เออเปปเปอร์
liquid
ต่อผมอีกไหมต่อแต่ว่าไม่ได้ต่อหนาค่ะคือ
เออ ไทยเอิ้นลิควิดเออเปปเปอร์
เออก็ liquid paper
อันเนี้ยผมจริงยาวตอนแรกยาวมากแต่ว่าตัด ตัดตัดสไลด์ข้างหน้าให้มันสั้น
น้ำอ๋อน้ำลึก
นี่ผมจริง
น้ำลึกน้ำลึก
น้ำลืมน้ำลืม
ผมจริงก็ยาวแล้วนะ
อ๋อเป็นน้ำแล้ว
อันนี้ผมผมต่อต่อนิดเดียว ต่อข้างหลังให้มันยาวเฉยๆสีทำให้หน้าหวานสวยขอบคุณค่ะ
แม่มดิ
โลกกับโบกไป
เราย้ายเข้าไปข้างในไหมทุกคน
ก้อนหิน
ย้ายเข้าไปข้างในดีกว่า มันขายของไม่มีสมาธิ
นอน
พี่ท็อปก็สิส่งมาแต่ไกลแท้เนาะ ไม่ร้อนนอนถังทาง
ตัวเองเขาอยากเอาตัวเนี้ยไป
น้ำมาหมอลำกะออกมาแล้วจ้ะแม่ว่าสั่นออกมา
อะ
เขาอยากเอาตัวนี้ไปไลฟ์
จากหมอ
ได้ เก็บลงไหม
อ๋อสิไปอะไรข้างในบอก
แมน
อัน
หนูเบาคอยบ่เป็น
มีโตะอันก็บอกให้แห้งรถ
กลัวรบกวนไง
รบกวนนี่ เออก็โลดเปียง
รบกวนเราเหรอ
ฮะ
มันก็ยังสิ
ไอ้นี่คือเงียบเลย
จะต้องวัน เอาผู้ใดสั่งอีหยังมานี่
ต้องเงียบอย่างที่
อันนี้บัวลอยนี่
บัวลอย
นี่เอามาสิ
ก็เพื่อน
โพสต์โดยงานดัง แปลว่าอะไรอ่ะ โพสต์โดยงานดังอ่ะ
อันนี้ ปีนเงิน อันนี้
โค้ดด้วยงานดังคืออะไรจ๊ะไม่เข้าใจ
หันบอกเอิ้นหันนะ
หมุนหมุน
เข้าข้างในเลยได้คร
แต่ว่าหันมันกับัแมน
บ
ปิ้น
สีสวยมากอุ้ยดีใจจังเลย เห็นไหมหนูบอกแล้ว
ต่ำว่าไง
ว่าถ้าเราเบื่อแล้วก็ทำสีใหม่
ปิ้น
ปิ้น
ถ้าเราเบื่อแล้วก็ทำสีใหม่ แล้วมันก็จะสวยกว่าเดิม
แล้วมัน
เดี๋ยวเราเบื่ออีกแล้วก็ทำสีใหม่อีก
มันนี้
อยู่กับไผ่น่ะเตะ อยู่หลายคนอยู่เด้
ที่ล่างลงไปนะ ออกมาตั้งเหมือนยามันหมด
หน้าสว่างมากเพราะว่าอัดไฟอยู่ค่ะ <laughs> อัดไฟอยู่
เออ เป็นอย่างนั้นเป็นอย่าง มันไงมันไง ย่าเอาไปแล้ว บอกว่ามันบอกว่าบ่เป็น มันสิตะโกน มันนี่ไม่แขกมาบ้านหลาย่บอก
ไม่ใช ขายของมันต้องมีสมาธิ มันแบบมันสวนเสสวนเสกันมัน ไม่ได้ เนาะ เดี๋ยวให้อาโรจัดสถานที่ให้แป๊บหนึ่งเออ
ไม่ได้รับแขก
ใช่ วันนี้จะขึ้นหนึ่งชั่วโมงนะแป๊บเดียว
พี่ยังบ่มีเวลาไปเฮ็ดสีผมอะไรเลย
เฮ็ดอีกแล้วบอก
เพราะว่ามันต้องเหลือบเขียวอีกไงมันมันแดงเกินไป
นี่เนี่ยคงทำหมุนเขียวไปเลยเห็นไหม
ก็นั่นแหละมันจะทำพี่ต้องทำหม่นเขียวมันจะเป็นสีสวยกว่านี้อันนี้มันแดงจนแบบว่า
เนี่ย แมนมันมันออกมันออกแดงพี่ลา
มันแดงไปเพราะมันสะออกแม่มันแดง พี่ก็เลยลอง
ใส่อีกสีหนึ่งฟอกบ่นี่
ใช่ ก็นี่ฟอกไปแล้วเด้ วันนี้ก็ย่อไปวันนี้ก็ย่อลงอีกสีนึงไปไปมน
บอก มันติด แม่เนี่ยสีมันกับแพงคือว่าล่ะทุกคน
มันก็แพงอยู่แล้วก็เสียเวลาไปยังแบบทุกอย่างคือบนเร็วเร็วเร็วให้เขาเนี่ยว่าเป็นก็ต้องนั่งขาโดนโดน
โอ้ยเถอะหนูทำวันละห้าหกชั่วโมงวันนี้ถือว่าทำ ถือว่าทำน้อยนะน้อยชั่วโมงคือวันล่าสุดที่ทำอ่ะที่ทำไฮไลท์แล้วก็ทำอันที่ทำสีล่าสุดเลยอ่ะ
ขึ้นนางได้นะแม่พี่ยุ่งยิ่งยุ่งยิ่งยิ่งก็เลยหาเรื่องแบบ
ต่อ แปดเอ้ยแปดเฮ้ยตอนไหนวะจากสิบเอ็ดโมงหัวสองทุ่มสิบเอ็ดโมงเช้าหัวสองทุ่ม
รอบนั้นเฉพาะนั่งเฮ็ดเล็บแม่เขานวดตีนคัดตีนตัดเล็บให้เพราะใจสิขาดมุกกูอยากอบเองเฮ็ดเองเนี่ย
ใช่ มื้อนี้หกชั่วโมง เออวันนี้หกชั่วโมง
อยากย่อนเวลาได้แบบเครื่องอบยังเสียให้อบจากข้าวซะให้มันแล้วเนี่ยตัดกับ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  เฉพาะเฮ็ดเล็บกว่าสองชั่วโมงเกือบสองชั่วสองอ่ะถ้าเกิดว่าเล็บสีบอลลุดไปถ่าเลย
เพื่อนไฟอีกอันหนึ่งมันอยู่นี่เด้ แผนกจัดสถานที่เขาจัดสถานที่เรียบร้อยแล้วเขาก็สิมานั่งกิน
เขาให้กับเขาแล้วแล้วแม่เขาให้กับเขาแล้วแล้วเดี๋ยวเขาก็ต้อง
แมน มื้อนี้มื้อนี้ให้เขาแบบ
เขามีหน่วยบริการเขามีพอครัวเขาบ้านมา
แมนมื้อนี้เดี๋ยว เขาสิประจำการเองมื้อนี้ให้เขารีแลกซ์ จักหน่อย
นี่แหละ